เฮียคมเกินเฮ้ยแฟน G9 ไปไหนพี่พี่แฟน G9 ไปไหน
เออ
โอ้ย ไอ้เหี้ยแฟน G9
หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเหี้ยโคตรโหดไอ้สัตว์เหี้ยเปิดโปรปะเนี่ย
พี่ครับ เดี๋ยวครับ
เขาบอกว่า คิว เอช เด็ก คิว เดโคตรโหด เปิดโปรปะเนี่ย คิวเด
เพื่อนพี่เขาโคตรโหด
คิวเดกูเจ็ดคิวเดกูเจ็ด คิวเดกูเจ็ด
มึงรู้ไหม
เชี่ยพี่เขาโคตรโหดไอ้สัตว์คิวเดเจ็ดยัดแม่โปรเนี่ย
ไม่ได้
คืออะไรอะคิวเดเจ็ด
ไม่ได้โปรค่ะ
เบอร์สามเบอร์สามอยู่เท่าไหร่ครับเบอร์สามอยู่เท่าไหร่ครับ
อยู่เท่าไหร่
คิวเดเจ็ด
สิบเก้าค่ะ
อายุสิบสี่ครับอายุสิบสี่ครับ
เปิดแผนที่พี่เปิดแผนที่
ทำไมแผนที่
ใช่ใช่บอก
ใช่
เฮียพี่เขาโคตรโหดอ่ะยัดแม่โคตรโหด
ก็ได้ก็ได้
แล้วผมแล้วพี่ไอ้เฮียคิวเดเจ็ด
คืออะไรวะกูไม่รู้จัก
ฟุกค่ะบอก
เออข้าวโหด พี่โหดเกินอ่ะไอ้เฮ้ย
แบกผมไหวป่ะพี่
น้ำหนักเท่าไหร่พี่ก็ถาม
อ่าร้อยยี่สิบ
ใครถามถามตอนไหนวะ ให้กับฝรั่งดีกว่าคนไทยพูดไม่เพราะเลย
ไอ้เต้ไม่พี่เขาโดนเลย
เออเออให้โดนเรียกมึงเอาที่เขาโหดโหดกูลืมกูลืม
พี่โดนไหนพี่ลงเลย
ไม่โดด ไม่โดด
แล้วยังไม่โดนไอ้สัตว์
ตาหน้าต่อป่ะพี่
ดูก่อน
พี่บอกว่าคือ
ดูก่อน
ตัว
ว่าจะแบกว่าจะแบกหนูนาได้เปล่าคะ
ว่าจะแบกได้หรือเปล่า
ผมเนี่ยผมเนี่ยสายแจกสายแจกสายแจก ผมสงสารฝั่งนู้นไงอืมเดี๋ยวต้องไปแจกนิดนึง
โชว์ให้เขาดูหน่อย
พี่ชื่อหนูนา
อาจจะตายก่อนก็ได้ เมื่อกี้ก็ตายเร็ว
พี่ชื่อหนูนา
เฮ้ยอย่าถามมากอย่าถามมากอย่าถามมากเขาพี่บอก
อ๋อ
มึงเลยบอกว่ะ
เฮียเยอะชิบหายไอสัตว์เอ้ย
แคทบอกเดี๋ยวพี่เมานะ
แวนโอสคูกูไม่ ได้ไงวะเฮีย
ครับ
ครับผม
มึงเลยบอกมึงลงไปรถคนหนึ่ง
คนอย่างเยอะ
ยึดรถก่อนยึดรถก่อนยึดรถก่อน
กูไปแล้ว
ยึดก่อน
รถไหนอะรถไหน
รถข้างล่างรถแดงเนี่ยไอ้เหี้ยรถแดงเนี่ยไม่ต้องเอาแล้วไอ้สัตว์เอ้ยรถแดงรถแดง
ไอ้คนเกินคนลุกข้างหน้า
แม่งตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรามีเบอร์สองแบกอยู่
เฮ้ยมันมีคนในสัตว์
ไปหนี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 
เหี้ยอะไรกูคุยก่อน เรื่องปืนนะ
ไอ้คน
เรื่องตะกะฟุก
Enemies ahead!
ไอ้ปืนพกเอามา
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนอยู่บนบ้านกูช่วยกูด้วย
เท่ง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 มึงอยู่นิ่งกูไปหา มึงอยู่นิ่งนะกูบอกแล้วให้อยู่นิ่ง กูสอยเอง
กูยังไม่มีปืนเลย
ชิบหาย
กูไม่มีปืนโอเคทำไงดี
ไม่ไม่ไม่กูวิ่งหนีบ้านนั้นมาแล้วไง พี่เบอร์สอง
ไปเถอะเราไปเถอะ
บ้านไหน
พี่เบอร์สองมีปืนป่ะพี่เบอร์สองมีปืนป่ะพี่
เซฟยังไม่รอกูเลย เซฟไม่รอกู
เซฟกูไม่มีปืน
<laughs> ไอสัตว์มันยิงกู
อืม
เฮ้ยมาอยู่บ้านพี่สองดิไอ้เหี้ย
โอ้ไม่มีปืน
ไม่มีปืนแล้วพี่
กูอยู่ เฮ้ยเซฟมีปืนให้กูปะ
ไอสัตว์มีอยู่ปืนสั้นปืนพกอะ
ขึ้นรถหนีด้วยแคท
เออเอามาเถอะ
พี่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 
แคทบอก แคทบอกขึ้นรถหนี
พี่พี่พี่ปืน
ขึ้นรถหนีก่อนเถอะ
เซฟเซฟมา
รถรถรถอยู่ข้างหลังวะ
หนี
ได้เลยพี่ได้เลยพี่เชื่อใจ
หนีหนึ่งสองสาม
ถ้า
พี่
ตายนะ
ไปเอารถคือตายแน่ กูเตือนแล้วนะ
ไม่ตาย
มึงเสี่ยงไปเอารถมาดิ
พี่มันก็ใช้แค่ยูซี่นะเว้ย
รถรถรถก็อยู่ตรงเนี้ย
แล้วมึงยิงรถกูทำไม
อุ้ยเหี้ยปืนลั่นปืนลั่นโทษพี่ปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น
ยิงรถกูทำไม
เออสาวฟังเร็วฟังเร็วไปเลย
ไปดิไปดิไปดิ
คนแม่งเลยอีบอท
เออมันต้องเก็บ
ยัดแม่พี่ได้คิว
ปล่อยไหม
กูกูเสียเวลาที่หายเลยกูน่ะยิง
ท่านแม่เจอคนลงพอดีเลย
กูกูเห็นแล้วข้างหน้ากูเลย
อ่ะ หน้ากูเออหน้ากู ตรงนั้นใช่ไหม
บางเห็นนะชุดชุดสีชมพู
เห็นละ
ไหนวะบัง
ฟ้าๆหน่อย
ไม่เสื้อเสื้อ เสื้อเสื้อเนื้อดิ
เออก็จุบปูหน่อยป่ะ
มีว่ะ
มึงใส่มันน็อกดิ
เห็นแล้วเห็นละ
นั่นนี่ไหนมาดิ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 
เห็นแล้วด้วย
ไม่มากันเลย
มา
เอ้า
วิขานัดเดียว หัวโล่งเลยกู
บอดนะพี่อยากเก็บบอดเหรอ
เพิ่งเก็บ
มันอยู่ตรงไหนวะ ทำเพื่อนกู
บอดนี้บอดนี้บอดเทงนี่บอดนี่บอด
เอาเหรอไอ้สัตว์กูคิดว่าไอ้แค่นั้นอุ้ยกูกูกลับ
อุ้ย
ไม่ใช่ไอ้แค่นั้นเหรอ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
บอกแล้วอย่าเข้าไอ้เหี้ย
ตรงนี้เลย
เอ้า
แต่แล้ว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 
อีกตัวหนึ่ง
ยังไม่หมดขอยาอีกขอยาหน่อยขอยาหน่อย
นี่ก็ เออเหี้ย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 
ขอยาหน่อยขอยาหน่อย ขอยาเดี๋ยวขอยา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แตกแตกแตกอุ้ยเหี้ยเบอร์สองคนเลย
โดน ใครมาใครมาด้านหลัง
เป็นข้าวมึงเนี้ย
บอท บอท
ดูอยู่ดูอยู่เพื่อนดูอยู่เพื่อน
ไม่มีเลย
ตรงไหนวะ
Enemies ahead!
บ้านคาฆ่าไปยัง
ตายแล้ว
Enemies ahead!
หลังนู้น
อุ้ย อุ้ยโดนระเบิดอุ้ย
โอ้ก็
เฮ้ยเทงโดน
เฮ้ยเฮ้ยมาชาร์จกูไอ้เหี้ย
ว้าวนะเทง
เสื้อไดโนเสาร์เสื้อไดโนเสาร์
ตายละ
โอ้โหเจ็บหนัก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 
ไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งลากกู
เฮ้ยหลายทาง หลายทาง
โอ้โห
เหี้ย
อุ้ย สองสองเออ
แม่ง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 มาอีกตัว
เกียร์ของจริง
เออเออ วัดกับหนูนากูเปล่าไอ้สัส
พี่บอกว่ากูแบกเขาชัด
เราสามคนรวมกันก็เป็นร้อยโลที่เขาแบกอะ
ๆฮะ คือเดบิวต์เจ็ดอ่ะ
<laughs> เราสามคนรวมกันก็เป็นร้อยโลอะที่เขาแบกแล้วอะ
โอ้ชิบหาย
อายา G9 คนเนี้ย
เชี่ย
หมดตี้อ่ะ
<laughs> เราเฮียหนักมาก
คมเกิน
เรา เราเฮีย
กูไม่น่ารีบเลยว่ะ
เราไม่น่า
ต่อไปต่อพี่
ไม่ ไม่น่าโดดลงเลย
เราเฮียหนักมากครับ
เออ มึงรีบไปดังหวาไหมแล้วกูรีบจัง
เคี้ยวแบบมึงมาสนกูได้ไงเคี้ยวพวกกระโปรง
มึงอ่ะรีบ
พวกกระโปรง
อิ่มว่ะเฮียอิ่ม
อย่าอย่าเพิ่งออกนะดูพี่ จะโหดไปไหน
เย็ดโดเย็ดเต้นโชว์กูอีกไอสัตว์ มันต้องพี่อิ่มแล้ว โอ้ยกูอยากจะร้องไห้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นกับพวกแม่ง
เกียร์บีบแกเป็นจังหวะสามชาให้ผมหน่อย
แพทถามดิอายุเท่าไหร่กันเนี่ย
อายุเท่าไหร่กันเหรอคะ
อายุยี่สิบห้าครับ
Excellent work.
ยี่ห้าเลยเหรอทำไมหนูนึกว่าเสียงเด็กกว่านี้เนี่ย
อายุยี่สิบห้าครับ
ผมยี่สิบสองครับ ผมยี่สิบสองครับ
อืม
Excellent work.
ถือว่า
ผมเรียนซ้ำชั้นนะผมผม ผมผมเรียนซ้ำชั้นแบบ ก็เลยต้อง
พี่อยู่มอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เรียนซ้ำชั้นตอนมสามครับ
จำจำชั้นตอนมสาม
พี่อยู่มหาลัยอะไร
ความลับบอกเลย
ตอนนี้ผมตอนนี้ อยู่ปีสามครับ
<laughs>
<laughs> ปัญญาอ่อนไอ้ที่บัง
จอดผมอยู่ผมอยู่มอง
ผมอยู่ผมอยู่มหาลัย
ผมอยู่มองเทพครับผมอยู่มองเทพครับ
เกษตร
แต่เสียงมันเหมือนเป็นเด็กมัธยมมากเลยนะ
มองเทพไม่เหรอ
เออเออใช่กูอยู่มากรุงเทพนี่หว่ากูลืมเชี่ย
Excellent work.
เสียงเหมือนเด็กมัธยมซะมากกว่า
อยู่คณะอะไรนะกูพี่เรียนคณะอะไรอ่ะ
ขอกำลังพิมพ์อยู่ก็ได้
จะบอกไร้สาระไอเด็กกระโปรง
บอกไปวิศวะ
วิศวะค่ะ
เย้ วิศวะด้วย
เยโดสาวชอ
วิศวกรรมกรบอกไป
คืออะไรวะ
เอาไอ้ควายไม่รู้จักวิศวะไอ้เหี้ย
ทำไมไม่พูดวิศวกรรมกรเนี่ย
พี่อะโปรไอ้เหี้ยกูมั่นใจเลย
เฮ้ยถือว่าอย่างนั้นดี
ปัจจุบัน
บอกไป
สามสิบแปดแมตช์โหดเกินไอ้เหี้ย
รู้จักรู้จัก pro player ปะคะกล้าพูดปะ
ขนาดผู้หญิงโหดขนาดเนี้ย
รู้จักโปร
ไหน
แล้วทำไมอ่ะ
เพลเยอร์ป่ะคะ
ปอ
ไอ้นะ
อะไร
เออเออ
อะไรเขาเขาบอกอะไรอะ
ไอ้นะ
อุ้ย
อยากเฝ้า pro player
เยโด มึงคิดดูดิ
รายงานเลยกดรายงาน
Excellent work.
เขายังโหดขนาดเนี้ยแล้วผัวเขาจะโหดขนาดไหน
ไอ้สัส
มีว่าพี่
<laughs>
ไม่เจอใครเลยนี้ วิ่งรอบแมปแล้วบอกเลย
แม่งเอ้ยคนก็ไม่เจอ ถ้าพี่พี่ลองเข้ากราฟอีกรอบเลย
ที่หนึ่งได้ปะพี่ที่หนึ่งได้ปะ
มามามาพี่พี่เห็นไหมนะเห็นไหมนะนะมามา
อะไรวะเห็นอะไรวะ
เป็นกูจะใช้โปร แบบยิงยิงไปทางไหนก็จะโดนตัว
โอ้ย โหดไปไหนวะ
หน้าตอบ
แหม
สวัสดีครับอิทธิเดช
ป่ะพี่ ผมอยากขึ้นข่าวอ่ะ
อยากขึ้น
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะพวกมึงอ่อนเกิน
เฮ้ย ผมไม่ธรรมดา
แคทบอกดีไม่แล้วค่ะ
พี่แค่อ่อนให้
ไม่ละค่ะ
เฉยแบบ
เออ
ไม่ทันไงทำไม เออ ผมไม่ได้ support ไงอืม
บอกเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวเลิกค่ะ
กูว่าแล้ว
เออ
เดี๋ยวเลิกแล้วค่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย อ๋อ
โอ้ เกิน ยังไม่มีคนเปิดแต่อย่างนี้มีคน
คือไม่มีคนจริงจังนะ
ตอนนี้มันเข้าวงกันหมดแล้ว
ทำไมพี่มันปั๊มเลือดเหรอ
เฮ้ยคนมันไปไหนนี่
โอ้ยรถเข้าของขวา สวย
คอมมตี้ได้ป่ะพี่คอมมตี้
สวย สวย
คอมมตี้อะพี่
เข้ามาดิครับ
เบเบคนเดียวหมดตี้
พี่ลองสเปรย์คูณหกให้ผมหน่อยดิ ดูหน่อย
เหี้ยโหดไปอะเกียรติตี้อะไอ้เหี้ยกูก็ร้องโปรอะ
เออมึงคอยดูแล้วกันไอ้เหี้ยพี่กู
เยดโด เหี้ยคูณสี่นู่น
เขายิง
เอ้ยแฟนจีนายไปไหนพี่พี่แฟนจีนายไปไหน
เออไป
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแฟนจีนายนิ่งสัตว์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าหัวด้วยอุ้ย
เหี้ยแฟนจีนายชัวร์เลยยิง
เหี้ยเอาเรื่องเลยไอ้เหี้ย
สเปรย์คูณสี่โหขนาดนี้
พี่ว่างเมื่อไหร่พี่มาบอกผมให้พี่มาแบกไหม
เฮ้ยเหี้ยโหด
เดี๋ยววะ เดี๋ยววะพี่
ไอ้ โดนโดนไอ้นี่อีกโดนเลสโซนอีกบ้าแล้ว
ยอด
ในสเปรย์จีนายแล้วคูณสี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยสเปซเวอร์
เฮ้ยไม่รู้เหรอว่าผมเนี่ย
จีนายบ่เนี่ย
จีนายปลอมตัวมา
จีนายบ่เนี่ย
Excellent work.
เนี่ยจีนาย
ย่ามอยู่ไหนวะ
บูชาร์กอะรู้ใจวะ
ไอสอง
เฮ้ยรถผมเฮ้ยรถผมไปไหนวะ รถผมมันหายไป
ว่าเป็นนักเกมในหอคารนะ
เอออาจจะเป็นนักชัดเจน
รถผมมันร่วงไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นี่เจอพี่กูไอ้สัส
วัดแต่
ตกเขาตายเขาจะเข้ามาโดดลงไปโดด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 
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อืม
นี่วิชานาโตะวิชานาโตะ
นี่ นี่
หลบกระสุน
นี่ เออไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเอาเขาขับรถช้าเลยอ่ะคิดดู
รถไหล
สักพักโดนเลสโซนตาย
อาร์ต
อ้า
ตอนนี้เป็นกูนะ ตอนนี้กูไปกูอยู่กับก้าตอนเนี้ย
อย่านะอย่าทำกันหนูนาเลสโซนไม่เอาไม่เอานะคะ
พี่ไปหกหลังเลย
ไปดีกว่าเราจะไม่สู้นะ ให้เขาได้ตกใจการสเปรย์แบบจีนานะฮะ นายไหนวะ โอ้
โอ้โห
ขอคนเดียวหมดเตี้ยพี่
พี่บอกกูไม่ใช่โปรนะ
เอ้ย G nine ไง G nine
เดี๋ยวเยี่ยจีน่าไม่ไหวแล้วออกมาขับรถไปช้าคนเนี่ย
ดูดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวดู
ปั๊มยา
เชื่อผมไม่ปั๊มเสียเวลาไงก็ยิงไม่โดน
ถ้าเก็บผลได้นะกูลองข้างหน้า มองอยู่พี่ นั่น
เออมึงดูเหลี่ยมพี่ดูนะ
เจ้าพวกวันนอน
โอ้ยตาย
ลบสิบห้า
ลบสิบสี่ลบสิบเอ็ด
ไม่น่าซ้ำเลยวะไม่น่ารีบซ้ำเลยอะ
โอ้เซฟ โอ้เซฟ โอ้
ผมไม่น่ารีบซ้ำเลยว่ะรู้ว่ามันมีเพื่อนอยู่ นี่จังหวะผิดพลาดนะฮะ
โหดจ้าดอะโหดจ้าดเลยอะ
จังหวะผิดพลาดนะทุกคน บอกเลยครับไปแล้วครับ
อุ้ย
ไป
โหดชิ
พี่ไป
แล้วนะคะ
บหายอะ
ต่อป่ะพี่ต่อป่ะพี่
บ๊ายบายครับ